สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้นำเสนอนะครับก็คือสายฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับแบบสวมเร็วนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับแบบที่ผมใช้อยู่กับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันที่ผมได้รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสาย สิบเมตรนะครับต่อม้วนนะครับมีข้อต่อมาให้นะครับเป็นแบบ เป็นแบบสวมเร็วนะครับตัวนี้นะครับจะใช้แบบธรรมดาเป็นเกลียวไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสั่งมาสองม้วนนะครับม้วนละสิบเมตรนะครับ ราคาม้วนละสามร้อยกว่านะครับครับสายตัวนี้นะครับก็ใช้กับเครื่องอที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ รายละเอียดนะครับถ้าเพื่อนๆจะดูนะครับก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับที่รีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ก็เป็นสายแบบสวมเร็วนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเขาก็มีข้อต่อสายมาให้นะครับนี่ครับ สองม้วนก็ยี่สิบเมตรนะครับนี่ครับหลากได้ยาวๆนะครับใช้งานได้ดีนะครับเมื่อวานได้ทดสอบแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆไปเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับในร้านเขาก็ขายตัวนี้ด้วยนะครับขายเจ้าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสายตัวนี้นะครับมีห้าเมตรกับสิบเมตรนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมเข้าไปดูนะครับแบบห้าเมตรมันหมดนะครับผมก็เลยจัด สิบเมตร มาสองม้วนเลยนะครับเป็นยี่สิบเมตรยาวเลยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับใต้คลิปนะครับไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับก็ พอเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกซื้อเลือกหานะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการ ฉีดน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ